สวัสดีครับ เกลี้ยงจานครับขี้เหล้าเข้าครัวพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ครับขี้เหล้าเข้าครัวก็ต้องกินเหล้า มื้อนี้ มาค่ำครับกลับมา จากตกปลาค่ำแล้วส่วนสิเฮ็ดแนวกินแล้ว
แต้มที่สามแล้วพี่น้องแต้มที่สามครับ
มื้อนี้เลยเร่งด่วนครับ
มีไซส์ขึ้นมาครับ แต้มที่สามมีไซส์ขึ้นมาครับ
ปลาแบดกลับไปตกมา
กับบรรยากาศยามเย็นครับ
สดๆเลยครับมาทอดกรอบๆครับ
เดี๋ยวเกี่ยงจานเขาได้วัตถุดิบแล้วครับมื้อนี้
ได้บักถั่วมาตำพี่น้องมีไข่ต้มน้ำ
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน บ่ไหวแล้วครับเมื่อยหลายมื้อนี้เฮ็ดงานแล้วเลิกงานก็ไปตกปลามาครับ นี่ครับข้าวเหนียว พี่น้องเพิ่นนั่นพากันกินข้าวหนีเบิดแล้ว ผมกลับมาก็ได้มาเฮ็ดแนวกินกินผู้เดียวครับมื้อนี้ มาพี่น้อง มาเบิ่งตำบักถั่วนี่ โอ้น้ำลายแตก บักถั่วถือกับช่วงนี้หน้าร้อนแล้วผักก็ถือแน่ครับ ซิมตำบักถั่วก่อนเลยครับ นัว คำเก่าเขาปั่นคำใหญ่ๆเลยครับ โอ้ มันหิวมันแซ่บน้อยเนาะ ไข่ต้ม ถึงไวเลย แซ่บเลยพี่น้อง ไข่ต้มเนี่ย เข้ากันครับ ตำถั่วตำหมักแตงเนี่ย กินข้าวเป็นผู้เดียวนี่ เป็นนุ่มขึ้นนะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งปลาแบดครับ โอ้ กรอบๆเลย ส่วนสีทอดแล้ว กลับมาฮอดก็2 ทุ่มแล้วพี่น้องตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว กรอบดีวะ ยำได้เบิดเลย ทั้งกลาง ปกติผมกินปลา หนึ่งปลาต้มนี่ผมไม่มักเลย แต่คันทอดกรอบๆมันจะกินพี่น้อง มึงครับ อันนี้คือช่วงท้องมัน ยำได้เบิดเลยก้างไม่ต้องเอาออกเลย อุ้ย สลัดเข้าไป แซ่บ ปลาทอดเฮา สมกับขี่รถไปไกลอยู่ครับ จนหม้อน้ำรั่วมื้อนี้บ่ได้ขี่โดนมอไซค์ หม้อน้ำรั่วย้านได้กลับบ้านบ่ทันครับ ย้านได้กลับบ้านบ่ฮอดอยู่ โอ้ ครับ กินแล้วก็อาบน้ำนอนครับ พักผ่อน มื้ออื่นลุยงานต่อ แต่มื้ออื่นนี่เข้ากะดึกครับ โอ้ แซ่บเด้ แม่ใหญ่เกาหลีมาเห็นตอนตกว่า สูกินอยู่ติว่าซั่นว่า กินเบิดล่ะครับ พี่น้องคนไทย ไปอยู่ไสดับแนวหั่น อันนี้ข้าวเหนียวเกาหลีแล้วพี่น้อง เม็ดสิป้อมๆ แน่หรอก เนื้อขาวๆ ครับ เนื้อปลาแบส คล้ายๆ คล้ายๆ ปลากระพง คล้ายๆ ปลากระพงบ้านเฮาน่ะ คักขนาด เข้ากันแท้ครับ กับตำถั่วบ้านเฮาเนี่ย ปลาทอด ตำถั่ว ตำแตง ตำบักหุ่ง ไข่พี่น้อง ไข่ ขออนุญาตช้อนซดเลยครับ บ่สะใจ ตามด้วยไข่ครับ เขาเป็นหน่วยเลยไข่ครับ โอ้ นัว ปลาแดกกะนัว ปลาทอดกะกรอบแซ่บครับ ไข่ต้มแม่งเข้ากันครับ เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อพี่น้องเบิ่งเนื้อ เนื้อขาวครับ กินผู้เดียวนี่อย่าว่าผมเด้อใส่มือใส่ ช้อนเนี่ย จั่งใดก็กินผู้เดียวดอกครับบ่มีผู้ใด มารังเกียจดอก ขอทาพี่น้อง คันบ่ย้านว่า รถหม้อน้ำรั่วนี่กลับค่ำนี่สิตกเอาหลายกว่านี้อยู่พี่น้องปลา แต่มันแฮ่งตัวน้อย บ่คือบ่อก่อนๆที่เคยไป ตะกี้ไปนี่ มีตัวเกือบ2 โลพี่น้อง อันนี้2 ขีด แต่ก็พอดีทอดครับทอดกรอบๆกินกับตำบักถั่วเนี่ย ตัวใหญ่หลายก็เฮ็ดยากครับ รสกระทะ เจอข้าวเหนียวเข้าไป แน่นเอียดพี่น้อง อาบน้ำนอนสบายเลย เบิ่งตำถั่ว ถั่วถือกับช่วงนี้ ปลาทอดเขานี่ สุดยอดเลยครับ กรอบดีขนาด บ่รู้ว่าเสียงนี่เข้ากล้องบ่เด้อพี่น้องแต่ว่าเนี่ยยำนี่กรอบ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 เลย อันนี้สองตัวน้อย สองตัวน้อยนี่กรอบดีพี่น้องตัวน้อย ทอดข้าวเดียวกรอบ เบิดแล้วตัวนึง มาเด้อครับเด้อผู้ใดเคยกินข้าว แซ่บๆครับ จัดเต็มคนเดียวเลยมื้อนี้ มาลองมึงตัวน้อยมึงพี่น้อง ตัวน้อยนี่กรอบดีขนาด ยำเบิดกลางเลยวะเนี่ย ไม่ต้องเอากลางออกเลยครับ ว้า กรอบดีดิ โอ้ เข่าเบิด สิเบิดกล้องแล้วพี่น้อง <coughs> พี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้เด้อครับ เพจเกลี้ยงจาน ช่อง YouTube เกลี้ยงจานด้วยกัน เป็นกำลังใจกันครับ เดี๋ยวมื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวกัน เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว ยังมีโอกาสได้เลิกเว้นกันเลยไปตกปลา ได้มากินกับตำบักถั่วพอดีเลยพี่น้อง เอาครับ มื้อนี้กินข้าวแล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบหนองพักผ่อนครับ มื้ออื่นลุยงานต่อ กดไลค์กดติดตามให้เด้อ เป็นกำลังใจกันครับ คลิปหน้าเฮ็ดหยังสู่กินก็ กดกระดิ่งไว้ครับ มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ กินข้าวต่อกัน